สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายแบบใหม่นะคะ จะเป็นลายเบสิกอีกลายหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ก็จะเป็นลายรูปหัวใจที่มีดอกกุหลาบจิ๋วอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่เป็นลายที่สวยและก็น่ารักมากเลย อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ลายนี้ประหยัดริบบิ้นนะคะ สามารถใช้เป็นเศษริบบิ้นทำก็ได้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราตัดนะคะริบบิ้นสีเหลืองตรงนี้ให้ชิดขอบ ด้านหลังก็จะสวยนะคะ นี่ สวยทุกสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดง นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีส้ม แล้วนี่ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ นี่ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นมา ริบบิ้นที่ใช้วันนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 3 ขนาด ขนาดแรกก็จะเป็นสีขาวเส้นยาวตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นริบบิ้นเบอร์ 2นี่นะคะ จะเลือกใช้เป็นริบบิ้นของตาลาคังทั้งหมดเลย นี่นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 4 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่ 25 เซนติเมตร จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ทั้ง2ด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูขนาดที่2 ก็จะเป็นสีเหลืองตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์ 2 เหมือนกัน เราจะใช้ทั้งหมดนะคะ 4 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 20 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลม 1 ด้าน แล้วอีก 1 ด้านนะคะ ให้เราตัดตรงแบบนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูขนาดที่ 3 ตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์ 2 เหมือนกัน เราจะใช้ทั้งหมด 2 เส้น แล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 10 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายให้แหลมนะคะ แบบนี้ทั้ง 2 ด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมาเราก็จะแยกในส่วนของริบบิ้นสีขาวและก็สีเหลืองตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เราจะมาเริ่มทำจากสีขาวเส้นยาว ให้เราพับริบบิ้นนะคะ ลงแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ ความยาวที่พับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 10 เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน แยกเอาเส้นที่ 1 ออกมา ตั้งไว้แบบนี้เลย นี่นะคะ เส้นสั้นเราก็จะเอาขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ ทั้ง 4 เส้น แล้วก็เอาเส้นที่ 2 มาคล้องเข้าไป เส้นที่ 1 เส้นที่ 3 นะคะ เราก็นำมาคล้อง เส้นที่ 2 เส้นที่ 4 นะคะ ให้เราจับมาแบบนี้เลย แล้วก็นำมาสอดในรูที่ 1 ตรงนี้ นี่นะคะ เราจะสอดริบบิ้นให้ขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลย แล้วก็จับกลางออกนะคะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่ 3 นี้ขึ้นมา นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จัดให้ริบบิ้นกระชับเลย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำเหรียญใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้ด้วยนะคะ นี่วางลงไปแบบนี้ แล้วก็จะพับเก็บเหรียญตามแบบที่เราถนัดเลย ก็จะมาเริ่มจากคู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบน ด้านซ้ายนะคะ เส้นนี้ก็พับมาด้านขวา ด้านบนนะคะ เส้นนี้ก็พับลงมาข้างล่าง ด้านขวามือเราก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดให้เป็นรอยพับไว้ทั้ง 4 ด้านเลย นี่นะคะ จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้เลย ด้านนี้นะคะ เราจะเอาเส้นสั้นฝั่งขวามือ ก็คือเส้นนี้นะ จับนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้น นี่นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยไว้ ทำเหมือนกันเลยนะคะ เอาเส้นสั้นสอด จนครบทั้ง 4 เส้นเลยเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะเราจะมาเริ่มทำจากเส้นด้านบนก็คือเส้นตรงนี้ ให้เราบิดริบบิ้นไปข้างหลังแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับกลับขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ นี่ ทีนี้ปลายริบบิ้นนะคะ เราก็จะโค้งลงไปข้างล่าง แล้วก็นำมาสอดในรูด้านข้างนี่นะคะ จะมีรูให้เราสอดอยู่ตรงนี้ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาตรงกลางแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วทีนี้เราก็ดึงให้ริบบิ้นกระชับเลย กระชับแล้วเราก็จะได้ทรงกลีบแบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เราหมุน1ครั้ง แล้วก็ทำเส้นด้านบนเหมือนเดิม บิดริบบิ้นไปข้างหลังแล้วก็พับ ขึ้นมาบนฐานแบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็โค้งลงไปข้างล่าง แล้วก็สอด เข้าไปในรูด้านข้างแบบนี้นะคะ นี่ เราจะทำแบบนี้นะคะเหมือนกัน3เส้น นี่นะคะ เส้นนี้ก็ บิดไปข้างหลังแล้วก็พับขึ้น โค้งปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลาง3เส้น นี่นะคะ จะเหลือเส้นเดียวที่ยังไม่ทำนะคะ เส้นนี้เราจะทำเป็นปลายแหลมของรูปหัวใจนะคะ จับโค้ง มาแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดไปทางด้านซ้าย สอดเข้าไปในรูด้านข้างตรงนี้ นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะออกมาตรงกลาง ทีนี้เราก็จะดึงให้กระชับเลย ก็จะได้ทรงกลีบแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนปลายแหลมของรูปหัวใจแล้ว ทีนี้นะคะเราก็จะนำริบบิ้นนะคะ สีเหลืองที่เราเตรียมไว้ มาสอดต่อเข้าไป เราก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ให้เราพับริบบิ้นนะคะ ลงแบบนี้ เราจะต่อด้านที่เราตัดตรงนะคะ นี่แบบนี้เลย นี่นะคะ เราจะสอดออกมาแค่ชนขอบตรงนี้พอ เราก็จะต่อแบบนี้นะคะ เหมือนกัน จนหมดทั้ง4เส้นเลย พอครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นคู่กันแบบนี้2เส้น ทีนี้เราก็จะหยิบเอาคู่ด้านล่างนี้ขึ้นมา จับไว้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาคู่ที่2ฝั่งขวามือ ก็คือคู่นี้นะคะ ขึ้นมาทับคู่ที่1แบบนี้เลย คู่ที่3ก็ทับคู่ที่2 คู่ที่4นะคะ ก็อ้อมมาทับคู่ที่3แบบนี้นะคะ เราจะทับกันแบบนี้ทั้งหมด4คู่เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้มือขวาจับตรงกลาง เสร็จแล้วนะคะ มือซ้ายจับฐานเอาไว้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งดันกลีบไหนที่ออกมาเยอะนะคะ ดันเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆหมุนริบบิ้น พร้อมกับ ใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายนะคะ กดตรงกลางลง นี่นะคะ แบบนี้กดลงให้แน่นเลย เราจะหมุนไปนะคะ แค่พอชนรอบ1รอบพอนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ ชนแบบนี้เลย 1 รอบ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะปล่อยเอาคู่ด้านนอกออกมา นี่นะคะ คู่แรกด้านนอกนะคะ นี่ถ้าเราสอดไม่ได้นะ ให้เราถอยออกมา แบบนี้นะคะ นี่ถอยออกมาพอสอดได้นะคะ ให้เราจับริบบิ้นดันเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดขึ้น สอดลงไปใต้ฐานตรงนี้ นี่นะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ ก็จะโผล่ออกมาข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับเลย กลีบตรงนี้สามารถจัดแต่งทีหลังได้นะคะ ต่อมาคู่ที่2เราก็ทำเหมือนกันเลย ก็จะเอาเส้นสั้นนี้นะคะ ดันริบบิ้นเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดปลายขึ้นมา แล้วก็สอดลงไปใต้ฐาน ตรงนี้จะมีรูให้เราสอดอยู่นะคะ เราจะสอดให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ แล้วก็หมุน แล้วก็ปล่อยคู่ที่3ออกมา เอาเส้นสั้นนะคะ เหมือนเดิมเลย ดันเข้าไปนะคะ แล้วก็บิดขึ้น นี่นะคะ ทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลย จนครบทั้ง4คู่พอครบ4เส้นแล้วนะคะ เราก็จะดึงจัดแต่งให้กลีบของเราเท่ากันนะคะ เราก็ค่อยๆดึงทีละเส้น แบบนี้นะคะ นี่ พอเท่ากันดีแล้วเราก็จะได้ลักษณะดอกแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะเอาเส้นสีเหลืองนี้จับรวบมาแบบนี้นะคะ รวบมาให้เป็นวงกลมเลย เราจะรวบมาแค่1รอบพอนะคะแล้วก็จะปล่อยเส้นนอกออกมานะคะ เส้นนี้ก็จะเหลือแค่พอสอดนะคะ จะไม่เหลือยาวนะคะ นี่ แล้วก็เอาเส้นนอกออกมา ทำเหมือนกันเลยกับเมื่อกี้นะคะ ดันเข้าแล้วก็บิดขึ้น สอดลงไปใต้ฐาน นี่นะคะ ปลายก็จะโผล่ออกมาข้างล่างแล้วก็ดึง เสร็จแล้วก็หมุน1ครั้ง แล้วก็ปล่อยเส้นที่2ออกมา ทำเหมือนกันนะคะ จับโค้ง แล้วก็บิดปลายขึ้น แล้วก็สอดลงไปใต้ฐานของเส้นสีขาวนะคะ แล้วก็สอดออกไปเลย ปลายก็จะออกมาข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำเหมือนกันจนครบ4เส้นเลย พอครบแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดแต่งกลีบให้กลีบเท่ากันนะคะ แล้วก็ดึงเส้นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ดึงบนไป พอเท่ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกแบบนี้ ทีนี้นะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดในส่วนของปลายริบบิ้นที่เหลือตรงนี้ทิ้งไปนะคะ แล้วก็ตัดออกให้หมดเลยแบบนี้นะคะ ตัดออกจนหมดทั้ง4ด้านเลย นี่เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะเอาในส่วนของริบบิ้นเส้นสั้น2เส้นนี้มาต่อเข้าไปนะคะ วิธีการต่อนะคะ เราต้องหันปลายแหลมที่เราทำไว้1มุมลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็สอด ด้านบนสุดนะคะของเส้นที่เราตัดเลย นี่นะคะ สอดด้านบนสุดเลยนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไปให้ลึกลึกที่สุดเลยนะคะ นี่แบบนี้ นี่นะคะ แล้วทีนี้เส้นนี้ก็เว้น1ช่อง แล้วก็มาสอด เส้นบนสุดเหมือนกันเลยนะคะ นี่ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จับ เอาปลายริบบิ้นตรงนี้โค้งลงไปข้างล่าง แล้วก็สอด รูข้างกันนะคะ สอดด้านบนของเส้นที่เราตัดเหมือนเดิมนะคะ นี่ด้านบนนะคะ แล้วก็สอดลงไปให้ลึกที่สุดเลย ถ้าเราอยากได้ ตรงนี้เล็กลงเราก็ตัดริบบิ้นออกนะคะ นี่ถ้าอยากได้ใหญ่ขึ้นเราก็ ตัดริบบิ้นยาวขึ้นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราสอด ใต้เส้นที่เราตัดนะคะ มันก็จะ โผล่ออกมาข้างหลังนะคะ จะทำให้ไม่สวยนะ โผล่ออกมาตรงนี้นะคะ เราต้องเอาขึ้นมาไว้ ด้านบนของเส้นที่เราตัด นี่นะคะ แบบนี้ เราก็จัดให้กลีบทั้งสองด้านเท่ากัน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วรูปหัวใจของเรานะคะ สวยและก็ทำไม่ยากเลย อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะสำหรับลายนี้ ถ้าใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย